Mission start! Okay!
Okay. Okay. Okay.
Okay!
Okay.
Okay!
Okay.
Okay!
Okay. Okay.
Okay! Okay!
Okay.
Okay!
โอเค
Mission complete!
หนาวมาก นี่มันไม่ปกติแล้วนะ
อืม ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ขนาดบนเกาะลาวา ก็ไม่ถึงขั้นจะทนไม่ไหวแบบนี้นะ รู้สึกว่าสภาพอากาศมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันว่าไม่น่าจะไหวนะ เธอคิดว่าไง เอมี่
ความรู้สึกคุณแม่นยำมาก ที่นี่อันตรายเกินไป จากนี้ไปพวกคุณไม่สามารถไปกับฉันได้แล้ว ฉันจะส่งข้อความไปถึงพ่อ ให้เขาส่งคนมารับพวกคุณไปที่ราชวบ้านของข้า
หา
รอให้ฉันจัดการปัญหานี้เสร็จก่อน แล้วฉันจะกลับไปหาพวกคุณ อย่าเพิ่งไปไหนก็แล้วกัน บ้านของฉันอยู่ที่ยอดสูง เส้นทางยาวไกล และเนื่องจากสภาพอากาศระยะนี้มันสุดขั้วมาก ทำให้เส้นทางนั้นอันตรายมาก
อืม ยอดสูงงั้นเหรอ จำได้ว่าตอนที่เพิ่งตกลงมา ฉันก็เห็นที่ยอดสูงนั่นมันแปลกๆอยู่นะ แต่เทียบกันแล้ว ความปลอดภัยของเอมี่สำคัญกว่า เฮ้ยสาวน้อย เธออายุเพิ่งจะสิบกว่าขวบ เป็นวัยที่ควรจะถูกปกป้อง ทำไมถึงคิดแต่จะปกป้องคนอื่นตลอดเลย
เป็นความรับผิดชอบของฉัน
หล่อเท่สุดๆ เพียงแต่เพื่อนที่ดีก็ต้องร่วมรบเคียงบ่ากัน พวกเราจะไม่มีวันให้เธอเจอกับอันตรายอยู่คนเดียวแน่นอน
ก็ดี นี่ก็คือความรู้สึกของการมีเพื่อนงั้นเหรอ สุดยอดไปเลย
Mission start!
Okay!
โอเค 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 โอเค
จับแน่นๆคิดหมดปราม
โอเค ฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก โอเค
Thank you. โอเค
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 โอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเค โอเค
โอเค
โอเค
Mission complete.
นี่ ตรงนั้นมีประตูอยู่
ประตูนี่มันทำไมถึงคล้ายกับที่แอตแลนด์เลยนะ ใครน่ะ เป็นคนในประเทศเธอด้วยงั้นเหรอเอมี่ ดูไม่เหมือนกันเลยอะ
ไม่สิ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ทั้งๆที่ฉันกำลังรวบรวมพลังวิญญาณให้เฟยหลีอยู่ที่ป่าบนเขาใกล้กำแพงเมืองจี้เป่ยอยู่แท้ๆ แต่เพียงพริบตาเดียวก็มาอยู่ที่นี่แล้ว มันประหลาดมาก
กำแพงเมือง เธอคือคนจีนงั้นเหรอ
เมืองจีนงั้นเหรอ ที่นั่นมีก๋วยเตี๋ยวสุดโปรดของฉันด้วย
ถูกต้อง เพียงแต่พลังวิญญาณของที่นี่กลับเพียงพออย่างคาดไม่ถึง แล้วที่นี่มันคือที่ไหนกัน
ที่นี่คืออาณาจักร Amel
Amel เหรอ ถ้าฉันจำไม่ผิด นี่ไม่ใช่ชนเผ่าโบราณที่สาบสูญไปในดินแดนที่ราบเมโสโปเตเมียหรอกเหรอ
ถึงว่าทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นเคย ตอนได้ยินชื่อ Amel ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ตระกูลที่ถูกตามกวาดล้างเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ตามในตำนานหรอกเหรอ
ถ้าอย่างนั้น เอมี่ พวกของเธอไม่ได้หายสาบสูญไป แต่หลบซ่อนอยู่ที่นี่ด้วยวิธีการพิเศษบางอย่างสินะ
หลบซ่อนเหรอ วิเศษจริงๆ แต่เพียงไม่นานจากเมืองจีนที่ห่างไกล ฉันก็มาถึงเมโสโปเตเมีย จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับที่นี่หรือเปล่านะ
เออเธอแน่ใจนะว่าเธอไม่ได้ว้าวด้วยวิชากังฟูลึกลับของพวกเธออะ ฉันได้ยินว่าพวกเธอมีความสามารถแบบนั้นด้วยอะ
<laughs> เธอนี่ซื่อบื้อจริงๆ แต่ก็น่ารักดี มีสติหน่อย นี่มันศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะ
แต่เธอเพิ่งพูดถึงพลังวิญญาณ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่เฉพาะในตำนานเมืองจีนเก่าแก่เท่านั้นเหรอ
เด็กโง่ พลังวิญญาณน่ะเดิมทีก็มีอยู่ เพียงแต่ตอนนี้มันน้อยจนน่าใจหายก็เท่านั้น และไม่ได้มีอยู่แค่ในเมืองจีนเท่านั้น ชื่อเรียกของมันในแต่ละสถานที่ก็ต่างกัน ดูเหมือนว่าในดินแดนขั้วโลกจะเรียกว่าพลังงาน
โลกนี้นี่มันเหนือจินตนาการกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าที่นี่อาจเป็นสถานที่ที่ดี บางทีเฟยหลีอาจจะรอดแล้วก็ได้ ถึงแม้มนุษย์จะดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ก็เถอะ แต่เพื่อเฟยหลีแล้ว ฉันจะยอมประนีประนอมสักหน่อยก็แล้วกัน เข้าเรื่องกันดีกว่า ฉันชื่อหลง พวกนายเรียกฉันว่าอาลอนก็ได้ ดูดูแล้ว นอกจากสาวน้อยคนนี้ พวกนายก็เหมือนกับคนต่างถิ่นเลยนะ ไม่ทราบว่าฉันจะขอเข้าร่วมทีมด้วยได้ไหม
เอมี่ เธอคิดว่าไงอ่ะ
ได้สิ แต่พวกเราต้องแก้ไขปัญหาบางอย่างก่อน
ไม่มีปัญหา บางทีฉันอาจจะช่วยเหลือพวกเธอได้ก็ได้นะ